ตกอีกแล้วค่ะทุกคนฝนทั้งวันเลยวันเนี้ย ทั้งวันจริงๆเลยค่ะ แสงแดดแทบจะไม่มี ตก ไม่หยุดไม่หย่อน แต่ว่าก็มีเบาบ้างแรงบ้างค่ะทุกคน แต่ตกตลอด เยอะเหมือนกันนะคะทุกคน ให้ทุกคนดูดิ ตกตลอดทั้งวัน เสียงฝนกระทบหลังคาปอกแปกปอกแปก เสื้อผ้าก็ต้องใช้วิธีอบเอาค่ะทุกคน อบแห้งเอา เพราะวันวันนี้วันเสาร์งานเยอะเยอะป้าจุ๊บก็ไม่เสร็จงาน จนไม่ได้ทำคลิปค่ะทุกคนก็นี่แหละมาจับโทรศัพท์ทำคลิปฝนตกนี่แหละจ้า โชคดีที่ไม่มีฟ้าร้องค่ะทุกคน เอาตกแรงขึ้นด้วยนะเนี่ยทุกคน แต่ดีที่ว่ามันไม่สาด มันไม่มีลมนะคะทุกคนมันไม่สาดไม่สาดซ้ายขวา ดูดิ คืนนี้ก็คงจะนอนสบายอยู่หรอกค่ะทุกคน นอนสบายเพราะว่าฝนตกทั้งวันนี่แหละจ้า แต่ว่าป้าจุ๊บก็นอนดึกอีกแหละจ้าทุกคน นอนดึกมาสองสามวันแล้วคอยดู คืนนี้จะคอยดู คุณยายท่านด้วยเพราะว่าจะต้องถอดสายยางให้ท่านนะคะ ก็ช่วงที่ยังไม่นอนก็จะแว้นแว้นหาเพื่อนๆอยู่ค่ะ เอาทำเท่าที่ทำได้จ้าทุกคนเพราะว่ามันก็เป็นเวลาพักผ่อนเนาะ ดูค่ะทุกคน มืดตึ๊บ มืดตึ๊บมืดตึ๊บ ท้องฟ้า มืดครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่รู้จะไปไหนดีค่ะทุกคน ตอนแรก หันซ้ายหันขวา เดี๋ยวไม่มีงานส่งพี่ยูเลยเอาโทรศัพท์นี่แหละจ้าหยิบมาทำ คลิปสามนาทีสี่นาที คลิปฝนตกนี่แหละจ้า ชุ่มฉ่ำทั้งวันค่ะทุกคน ชุ่มฉ่ำจริงๆ ดูดิ ตก ตกใหญ่กว่าเดิม ตกหนักกว่าเดิม เดี๋ยวป้าจุ๊บขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน เก็บผ้าต่อก่อนจ้า สวัสดีค่ะ โชคดีที่ไม่มีลมค่ะทุกคน